สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกท่านแล้วก็ทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็สวัสดีกัลยาณมิตรทั่วโลกทั่วยุโรปแล้วก็สวัสดีประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็สวัสดีทั่วไทยแล้วก็สวัสดี เจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์แล้วก็สวัสดีครูพี่พรแล้วก็สวัสดีบอสพี่อูด้วยนะคะแล้วก็สวัสดี ผู้บริหารทุกท่านแล้วก็สวัสดีทีมสื่อทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆที่อยู่บ้านนพเก้ารุ่น1แล้วก็อยู่บ้านต้นกล้านพเก้ารุ่น2แล้วก็สวัสดีหน้าบ้านแล้วก็สวัสดีหลังบ้านด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีแอดมินทุกท่านแล้วก็สวัสดี ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็สวัสดีทั่วไทยด้วยนะคะแล้วก็วันนี้หนูก็ขอสวัสดีรวบตึงด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นวัน อาทิตย์ที่11เป็นวันอาทิตย์ที่11เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2564ก็คือว่าเป็นวันหยุดอยู่ก็คือว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ก็คือว่าเป็นวันทำงานของ ทุกท่านเนาะทั่วไปเนาะถ้าใครได้รับงานแบบว่าทำงานประจำก็คือว่าพรุ่งนี้ก็สตาร์ททำงานอีกเหมือนเดิมเนาะ วันนี้หนูก็มาส่งต่อมาขายของเหมือนเดิมก็คือว่าวันนี้ก็คือว่าหนูจะคุยเรื่องคุณแม่หนูก่อนเนาะก็คือว่าตั้งแต่หนูได้เข้ามาอยู่ในบ้านนพเก้าได้อยู่เข้ามาอยู่ใต้แบรนด์นพเก้าไทยแลนด์นี่ก็คือว่าหนูก็เป็นหุ้นส่วนแล้วก็หนูก็เป็นตัวแทนที่หนูได้เอาสินค้าผลิตภัณฑ์ทุกตัวออกมาขาย แล้วก็ให้พี่น้องๆแล้วก็แบบว่าจะได้เปิดใจได้รับรู้ว่าการที่เราได้กินได้สัมผัสกับสินค้าทุกตัวก็ว่าหนูสัมผัสตัวไหนหนูมันตอบโจทย์ตัวไหนหนูก็คือว่าคุยตอนนั้นก็คือว่าสบู่ว่าวันนี้หนูก็จะมาว่าโปรแบบว่าโพสต์วันนี้ก็คือว่าโพสต์เรื่องสบู่ทางช่องทาง Facebook เนาะ ตั้งแต่หนูได้เข้ามาอยู่ในบ้านนพเก้านี่ก็คือว่าสุขภาพหนูก็แข็งแรงแล้วก็สุขภาพแม่หนูก็แข็งแรงก็คือว่าหนูก็คือกังวลไหมก็ไม่ค่อยกังวลค่ะไม่ค่อยกังวลก็คือว่าหนึ่งคือว่าถ้าผู้ป่วยติดเตียงถ้าทุกปีนะหนูก็คือว่าหนูไม่หน้าตาหนูไม่สดชื่นอย่างนี้ถ้าพวกคุณอยากจะทราบว่าแบบว่าหนูสวยตอนไหนหนูก็ยังไม่ทราบตัวเองเลยว่าหนูสวยตอนไหนเนาะ แล้วก็แบบว่าพี่ๆน้องๆถ้าแบบอยากจะทราบหรือว่าหนูใช้อะไรหนูกินอะไรตามที่หนูส่งต่อให้ฟังทุกครั้งนั่นแหละก็คือว่าตั้งแต่หนูได้เข้ามาอยู่ในบ้านนพเก้าก็คือว่า7เดือน7เดือนกับอีก3วัน7เดือนกับอีก3วันนี้ก็คือว่าหนูก็แบบว่า หนูได้กินได้สัมผัสสมุนไพรทุกตัว9ตัวเนาะอยู่บ้านนพเก้าตอนนี้หนูมีสมุนไพร8ตัวอยู่ในมือของหนู แล้วก็หนูก็จะมาส่งต่อวันอาการของแม่หนูโดยทั่วไปนะตั้งแต่หนูเอาชาสมุนไพรนพเก้าให้แม่หนูทานมาใน7เดือน3วันนี้หนูก็ทานพร้อมกันกับแม่หนูก็ว่าสุขภาพเขาก็แข็งแรงแล้วก็ น้ำเลือดแบบว่าทางโรงพยาบาลเขาก็ลดค่าลดแบบว่ายาที่ว่าทุกครั้งถ้าไปหาหมอนะหมอเขาจะเพิ่มยาตลอดนะเพิ่มยาตลอดนะแบบว่าเพิ่มยาให้แม่หนูตลอดเลยบางครั้งก็เกลือแกงต่ำบางครั้งก็เกลือแร่ต่ำบางครั้งก็เปลี่ยนยาบางครั้งก็เปลี่ยนตัวยานู่นนี่นั่นหนูก็เลยแบบว่าหนูได้มาเจอแบบ หนูมาเจอสมุนไพรบ้านนพเก้านี้ก็คือว่าหนูโคตรของโคตรโคตรโคตรแบบว่า โคตรแบบว่าโคตรดีใจมากเลยโคตรดีใจสุดๆก็คือว่ามันมาตอบโจทย์ตัวหนูแล้วก็ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะแบบว่าทักหนูแบบว่าอยากจะเอาไปกินไปทดลองกินทดลองแบบว่านี้นะก็คือว่าทักหนูอีกช่องทางหนึ่งก็คือว่าช่องทางเฟซบุ๊กนี่ก็คือว่าดาวสรพงษ์หนูก็ส่งต่อถ้าส่งต่อตรงนี้เสร็จปุ๊บหนูก็ขึ้นเฟซบุ๊กต่อเฟซบุ๊กต่อก็คือว่าหนูส่งต่อ2 โมงเช้าจนถึง9 โมงนะคะ วันนี้หนูก็เอาแบบว่าหนูโพสต์ทาง ช่องทาง Facebook นะหนูโพสต์แบบว่าเป็นสบู่ตัวนี้แบบว่าสบู่ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะเป็นสบู่ก้อนสมุนไพรเป็นสบู่ก้อนสมุนไพรมีแบบว่า มีสมุนไพร9ชนิดก็คือว่าถ้าหนูจะอธิบายให้ฟังหมดทุกตัวนั่นก็คือว่ามันก็คือว่ามันก็จะกินเวลาถ้าพวกคุณอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมพวกคุณก็ไปแบบว่าสอบถามหนูช่องทาง Facebook ก็ได้นะก็คือว่าหนูใช้ทีแรกนะหนูก็ว่าอุ๊ยสมุนไพรตัวนี้มันก็คือว่าเหมือนกับว่าสมุนไพรท้องตลาดหนูใช้ขึ้นก้อนที่3เลยนะหนูใช้ขึ้นก้อนที่3เลยนะหนูแบบว่าใช้คนละครึ่งกับแม่หนูคนละครึ่งหารครึ่งก็คือว่าครึ่งหนึ่งหนูตอนที่แรกว่าหนูจะใช้ก้อนหนึ่งนั่นแหละคนละก้อนก็ว่ามันไม่ได้ก็ว่าคนละครึ่งดีกว่าก็ว่าทั้งอาบน้ำชโลมแบบว่าทำความสะอาดร่างกายด้วยทั้งชโลมเป็นครีมทาผิวด้วยเป๊ะเวอร์มากเลยนะพี่ๆน้องๆเป๊ะเวอร์มากเลยนะก้อนนี้ก็คือว่า350บาทก้อนนี้ก็คือ350บาทแต่โปรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมก็คือว่าถ้าคุณจะซื้อเป็นแบบว่า5ก้อนขึ้นไป5ก้อนขึ้นไปแล้วราคาปกติของเขามันแบบว่าราคาปกติของเขาถ้า5ก้อนขึ้นไปมัน 1,700 1,700 นะแบบว่าราคาคงที่นะ 1,700 1,750 บาท5ก้อนขึ้นไปนะ5ก้อนขึ้นไปถ้าพวกคุณอยากซื้อขึ้นไปเป็น10ก้อนได้ไหม10ก้อนก็ได้10ก้อนราคาปกตินะราคาปกติมัน 3,500 บาทแต่ไม่ขายค่ะมาขายแค่ 3,000 บาทพวกคุณว่าคุ้มไหมถ้าไม่ดีจริงหนูไม่สั่งเพิ่มถ้าไม่ดีจริงหนูไม่สั่งเพิ่มหนูสั่งของโปรสุขใจหนูสั่งมาเซตหนึ่งไม่รู้ว่ากินได้กี่ก้อนไม่รู้ว่าได้กี่ก้อนหนูก็จำไม่ได้นะนี่แหละถ้าไม่ของไม่ดีจริงหนูไม่สั่งเพิ่มก็คือว่าก้อนนี้หนูก็ขอฝากเลยนะก้อนนี้หนูก็ขอฝากเนาะเป็นสมุนไพรที่แบบว่าถ้าอากาศร้อนๆถ้าอากาศร้อนๆแล้วก็อย่างนี้นะก็คือว่าก้อนนี้ก้อนเดียวค่ะหนูอาบให้แม่หนูก็คือว่าเขาแบบว่าถ้าเมื่อก่อนหนูก็อาบน้ำ ตัวหนูเองหนูก็อาบน้ำแบบว่าทั่วๆไปนั่นแหละหนูก็อาบน้ำแบบว่าเป็นสบู่ทั่วๆไปแต่ว่าถ้าอากาศร้อนๆนะแบบว่ามันจะเหนียวเหนอะหนะมันจะเหนียวเหนอะหนะแล้วก็มันจะทำให้เราแบบว่า มันไม่ใช่แพ้หรอกมันทำให้เราหงุดหงิดมันก็จะคันแบบว่านี่ไม่มีแบบว่าไม่มีประสิทธิภาพที่แบบว่ามีผลข้างเคียงอะไรทั้งนั้นนะคะมันก็คือว่ามันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ ถ้าเราแบบว่าจะแบบว่าอาบน้ำเสร็จปุ๊บนะหนูพูดให้ฟังอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบว่าเราก็แบบว่าชโลมเป็นครีมทาผิวแล้วก็มันซึมซับเข้าไปในผิวเราเร็วมากเลยนะก็คือว่ามันชุ่มชื้นผิวเราชุ่มชื้นแล้วก็เราเดินไปไหนมาไหนมีแต่คนมองแล้วก็ออร่าติดตัวเรานะตัวนี้ก้อนนี้ก็คือว่า350หนูขอถ้าพวกคุณแบบว่าไม่ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปถามหนูก็ได้ในช่องทาง Facebook นะคะแล้วก็อันที่2นี้ก็คือว่าเป็นสบู่หนูก็ใช้คู่กันกับว่าก้อนสบู่สมุนไพรตัวนี้เป็นสบู่น้ำนมข้าวสครับดาวอินคานี่แหละว่าผลลัพธ์มันก็เห็นอยู่นะว่าหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหนูสวยตอนไหนก้อนนี้ก็คือว่า150 บาทถ้าพวกคุณจะซื้อเป็นเซตนะซื้อเป็นเซตโปรแบบว่าโปรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมก็คือว่าถ้าจะซื้อ5ก้อนขึ้นไปก็คือว่า750 บาท ถ้าแบบโอ๊ยมัน5ก้อนมันก็ไม่นานก็คือว่าเดี๋ยวเอา10ก้อน10ก้อนนี้เวลาราคาปกติของเขามัน 1,500 หนูไม่ขายค่ะหนูขายเพียง 1,300 1,350 บาทก็ว่าจัดส่งฟรีนะคะจัดส่งฟรีแล้วก็มี ยาสีฟันยาสีฟันตอนนี้หนูก็แบบว่ามันใช้ดีมากๆหนูใช้ได้อาทิตย์กว่าแล้วจะได้2อาทิตย์ก็ถ้าเว้นเป็นวันจันทร์นี้ก็เข้าแบบว่า2อาทิตย์เต็มนะคะนี่ก็คือว่ายาสีฟันตัวนี้ก็คือว่า2หลอดนี้ก็คือว่ามันหลอดละ2มันหลอดละ250 บาทแต่ถ้าพวกคุณจะซื้อเป็น2หลอด2หลอดมันก็550 บาทแต่แบบว่าราคาปกติของเขามัน580 บาทแต่หนูไม่ขายแต่หนูขายเพียง550 บาทนะ2หลอดนะถ้าพวกคุณจะซื้อเป็น10หลอดขึ้นไป10หลอดขึ้นไปหนูก็ราคาปกติของเขามัน 2,900 หนูไม่ขายหนูขาย 2,500 ค่ะนี่หนูขอฝากด้วยนะแล้วก็เสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บแล้วก็สเปรย์น้ำแร่ตัวนี้ สเปรย์น้ำแร่ซากุระเรนโบว์ตัวนี้ก็คือว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยนะก็คือว่าใครแต่งหน้าแล้วก็แบบว่าเครื่องสำอางไม่แบบว่ามันไม่แบบว่ามันไม่อยู่คงที่ฉีดตัวนี้ก่อนค่อยแต่งหน้าแล้วก็เครื่องสำอางของพวกคุณจะเรียบเนียนแล้วก็เขาจะดูแลถนอมดวงตาของเราแล้วก็ถนอมดวงตาของเราแบบว่าถ้าใครมีแผลตรงนี้ตรงแบบว่าโดนแบบว่ามีดบาดหรือโดนแบบว่าอะไรสารพัดแบบว่ามันกัดหรือมันเป็นบาดเป็นแผลตัวนี้แบบว่าสามารถที่แบบว่าเราจะแบบว่า มันแบบคล้ายๆมันเป็นสมุนไพรแบบว่าผลิตภัณฑ์ของนพเก้านี่ก็คือว่าผลิตออกมาแบบว่าออร์แกนิกแบบว่าออร์แกนิกก็คือว่าธรรมชาติไม่มีผสมเจือปนอะไรไม่มีผสมแบบว่าเคมี สักอย่างนะครับตัวนี้ก็คือว่า200 200หลอดละ200 บาทถ้าแบบว่า5หลอดขึ้นไปมัน 1,000 บาทนะ 1,000 บาทถ้าพวกคุณจะเอาแบบว่าหนูแนะนำให้แบบว่าพวกคุณซื้อเป็นแบบว่า10หลอดขึ้นไป10หลอดขึ้นไปตอนโปรเก่ามันก็คือโปรเก่ามันก็คือว่า 2,000 แต่โปรใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมก็คือว่า10หลอด 10 หลอดขึ้นไปมัน 1,900 มัน 2,000 แต่หนูไม่ขายหนูขายแค่ 1,950 บาทนะคะ แล้วก็เป็นแป้งพับเป็นแป้งพับตัวนี้ที่หนูใช้ทุกวันนี้ก็คือว่ามันจะเข้า2อาทิตย์แล้วหนูใช้มานี้เนาะแบบว่าใช้ดีมากๆเลยเนื้อครีมแบบว่ามันไม่มีเบอร์มันไม่เบอร์ก็คือว่าพวกคุณตบแค่ครั้งเดียวแล้วก็สวยจนตลอดทั้งวันจนถึงเย็นนะคะนี่ก็คือว่าตลับนี้ก็คือ ตลับหนึ่งก็คือว่า690 บาทถ้าพวกคุณจะซื้อ5ตลับขึ้นไป5ตลับขึ้นไปนี่ราคามัน 3,400 3,450 บาทหนูไม่ขายหนูขายแค่ 3,000 บาทนะคะแล้วก็ถ้าคุณถ้าซื้อเป็นแบบว่าเอาไปจำหน่ายด้วยถ้าซื้อเป็นแบบ10ตลับขึ้นไปมัน 6,000 หนูไม่ขายหนูไม่ขายค่ะหนูขายแค่ 5,500 บาทนะคะหนูก็ฝากด้วย แล้วก็ลิปสติกตัวนี้นะลิปสติกตัวนี้แบบว่าแท่งละ490 บาทที่หนูทาตัวนี้ก็คือว่าเป็นเบอร์ 33ค่ะเบอร์33หรือเปล่าหนูดูก่อนเป็นเบอร์33เบอร์33แล้วแบบว่าติดทนนานมากเลยติดทนนานแล้วก็มันก็จะว่ามันจะแบบว่าดูแลแบบว่าริมฝีปากเราถ้าคุณได้ทาลงไปปุ๊บมันจะจึ้งเลยค่ะมันหนูว่าหน้าตาของพวกคุณก็จะเปลี่ยนแล้วก็แบบว่าสวยขึ้นมาแบบว่าโดยแบบว่าอัตโนมัตินะคะแบบว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูกินหนูใช้ตัวนี้แหละผลิตภัณฑ์ที่หนูเอ่ยให้ฟังนี้หลอดนี้ก็คือว่า แท่งละ490 บาทนะคะก็คือว่าถ้าพวกคุณซื้อ5แท่งขึ้นไปราคาปกติมัน 2,450 บาทหนูไม่ขายหนูขายแค่ 2,000 นะคะแล้วก็ถ้าคุณพวกคุณจะซื้อเป็น10แท่งขึ้นไป10แท่งมันก็ 4,900 หนูไม่ขายค่ะหนูขายแค่ 3,500 บาทนะคะ และก็เป็นแบบว่าเป็นยาสระผมยาสระผมนี้ที่หนูใช้มานี้ก็คือว่ายังแบบว่าครบอาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์3วันอาทิตย์3วันก็คือว่าหนูสระทุกวันหนูก็คือว่าหนูจะสระทุกวันแต่มันก็ยังไม่ได้แบบว่าตอบโจทย์เท่าไรแต่สำหรับตัวหนูก็ว่ามันดีมากเลยนะมันหนูสระวันแรกก็คือว่าจนมาถึงทุกวันนี้ก็คือว่ามันไม่คันหัวมันไม่คันก็คือว่าเส้นผมหนูมันใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าเส้นผมหนูใหญ่แล้วก็หนูสระผมที่ผ่านๆมาหนูสระผมท้องตลาดแบบว่าแชมพูท้องตลาดนะแบบว่าเราสระปุ๊บเรามาจับนี้ว่าเราลูบจับผมเรานี้แบบว่ามันร่วงนะก็คือว่าพวกคุณก็รู้นะว่าผมยาวมันดูแลยากขนาดไหนตัวนี้แบบว่าขวดนี้ก็คือว่า300 บาท300 บาทถ้าพวกคุณจะซื้อเป็นเซตของโปรแบบว่าโปรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมก็ว่า2ขวดมันก็คือ550 บาท550 บาทก็ว่า ราคาปกติมัน600หนูไม่ขายหนูขายแค่550 บาทนะคะหนูขอฝากด้วยถ้าซื้อ10ขวดขึ้นไปแบบว่าราคาปกติมัน 3,000 แต่หนูขายเพียงแค่ราคา 3,500 บาทนะคะหนูขอฝากด้วยแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายที่แบบว่าพระเอกกับนางเอกของบ้านนพเก้านี่ก็คือว่าเป็นชาชงกับชาแคปนี่นะก็คือว่าหนูชงให้แม่หนูกินมานี่ก็ 7 เดือน 7 เดือนกับอีก 3 วัน 7 เดือนกับอีก 3 วันค่ะหนูแบบว่าถ้าพวกคุณกินมีวินัยในการกินนะก็คือว่าถ้าคุณรักสุขภาพของพวกคุณพวกคุณก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกับหนูถ้าคุณรักสุขภาพของพวกคุณพวกคุณก็จะได้รับผลเหมือนได้ผลลัพธ์เหมือนกับหนูนี้นะคะถ้าคุณอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะก็เข้าไปหาหนูอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง Facebook นะคะดาวสรพงศ์หนูจบ ทางช่องทางนี้หนูก็จะไปขึ้นต่อหนูก็ไปขึ้นต่อหนูก็คือว่าสิ่งดีๆหนูก็อยากมาส่งต่อให้พี่ๆน้องๆได้กินได้ใช้ได้สัมผัสแล้วก็แบบว่ามันก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรสักอย่างมันก็ยิ่งกินเท่าไรยิ่งพวกคุณเนี่ยผิวพรรณของพวกคุณดีผิวพรรณของพวกคุณก็ดีแล้วก็พวกคุณก็สวยด้วยพวกคุณก็ได้ผลลัพธ์ทั้งกินและทั้งแบบว่าพวกคุณไปส่งต่อทั้งพวกคุณได้เงินด้วยนะหนูก็รับแบบ หนูก็รับทีมงานทั่วโลกทั่วยุโรปด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาแบบศึกษาอะไรแบบว่าทักถามหนูได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะช่องทาง Facebook นะคะวันนี้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะที่หนูนำเสนอสินค้าทุกตัวถ้าพวกคุณอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรพวกคุณก็ไปหาหนูอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง Facebook ดาวสรพงศ์นะคะแล้วก็พวกคุณก็ไปทักถามหนูได้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกช่องทางแล้วก็กัลยาณมิตรทั่วโลกทั่วยุโรปแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ทั่วไทยด้วยแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์แล้วก็ขอขอบคุณคุณพี่พรแล้วก็ขอขอบคุณบอสพิวแล้วก็ขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณทีมสื่อทุกท่านและขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆอยู่บ้านนพเก้ารุ่น1อยู่บ้านต้นกล้านพเก้ารุ่น2แล้วก็ขอขอบคุณหน้าบ้านขอขอบคุณหลังบ้านขอขอบคุณแอดมินทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกพิกัดด้วยนะคะแล้วก็หนูก็ขอขอบคุณเจ้าของ YouTube แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกช่องทางด้วยนะคะขอขอบคุณทางโลกโซเชียลด้วยค่ะวันนี้หนูก็ขอขอบคุณรวบทุกท่านด้วยนะคะวันนี้หนูก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ยิ่งเป็นแบบเป็นช่วงที่แบบว่าวิกฤตอยู่เนาะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ